วันนี้นะคะจะพามาชมบ้านนะคะ บนที่ดินสี่ไร่นะคะ เป็นบ้านสามหลังนะคะ หลังแรกนะคะจะเป็นหลังใหญ่หลังใหญ่นะคะ บ้านสวยนะคะอ่ามีบริเวณรอบๆนะคะ บริเวณรอบๆ ดูด้านขวาก่อนนะคะ ด้านขวาทางนี้ก็จะมีโรงจอดรถนะคะอ่าโรงจอดรถนะคะ มีสวนด้านข้างนะคะ มีสวนด้านข้าง อย่างนี้ให้ดูรอบๆแบบนี้เลยนะคะ ทางด้านฝั่งด้านหน้าของบ้านนะคะ เป็นทิศเป็นทิศใต้นะคะ จะเป็นถนนกระนวนน้ำพองนะคะไปด้านขวานี่ก็คือจะเข้าน้ำพองขอนแก่นนะคะ ถ้าไปด้านซ้ายด้านซ้ายฝั่งฝั่งทางทิศตะวันออกนะคะ จะไป ในเขตเทศบาลกระนวนนะคะ ตลาดกระนวนกาฬสินธุ์นะคะยางตลาดนะคะ จะไปฝั่งนี้นะคะ บริเวณบ้านนะคะ ก็จะมีบ้านอีกสองหลังนะคะ อยู่ในบริเวณเดียวกัน อันนี้ เป็นเป็นบ้านสองชั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นเป็นหลังที่สองจะเป็นไซส์กลางนะคะ เป็นไซส์กลาง แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ อันนี้ก็เป็น ห้องเก็บของนะคะ เป็นโรงรถนะคะ อันนี้ก็เป็นห้องเก็บของเป็นโรงรถ หรือถ้าเราจะปรับปรุงเป็นบ้านพักก็ยังทำได้นะคะ แล้วก็มีห้องน้ำด้านหลังอีกอีกอีกหลังหนึ่งเลยนะคะ เราจะได้เห็นด้านหน้าแบบนี้ก่อนเลยนะคะ